จากสถิติที่เราเจอเราพบว่าผู้หญิงปวดศีรษะไมเกรนมากกว่าผู้ชายถึง การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะจะมีความรุนแรงมากกว่าในช่วงปกติ หลังจากคนไข้เปลี่ยนมาใช้ยาในกลุ่มใหม่ คนไข้ลดอาการปวดศีรษะไมเกรนลงได้อย่างมีนัยสำคัญ โรคปวดศีรษะไมเกรนจะสามารถแบ่งได้เป็น 4 ระยะ ระยะที่ 1 เป็นระยะอาการนำนะระยะอาการนำเนี่ยจะมาก่อนที่จะมีอาการปวดศีรษะได้ถึงประมาณ 3 วันนะฮะระยะที่ 2 เป็นระยะของอาการเตือน เราจะพบอาการเตือนได้ประมาณสัก 25% อาการเตือนที่เจอบ่อยที่สุดคืออาการทางตา บางคนจะมีลักษณะของตาพร่านะฮะอาจจะเห็นแสง อาจจะเห็นเส้นซิกแซกได้ ระยะที่ 3 เป็นระยะที่เราพบกันได้บ่อยที่สุดก็คือระยะปวดศีรษะอาการปวดศีรษะบางคนจะปวดข้างเดียว บางคนอาจจะปวดได้ทั้งสองข้างนะครับ แต่มักจะมีอาการร่วมที่สำคัญ เช่น เรื่องของอาการคลื่นไส้ อาการอาเจียนนะครับ อาการไวกับแสง แล้วก็เสียง ยิ่งถ้าคนไข้มีอาการร่วมเยอะ อาการความรุนแรงของโรคก็อาจจะเป็นได้เยอะมากขึ้น ระยะที่4นะครับจะเป็นลักษณะของอาการตามมาฉะนั้นเนี่ยคนไข้บางคนก็จะมีอาการอ่อนเพลียนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกปวดเมื่อยตามเนื้อตัวคิดอะไรไม่ค่อยออกนะฮะ ซึ่งทั้ง4ระยะเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้มีครบทุกระยะก็ได้ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วจากสถิติที่เราเจอเราพบว่าผู้หญิงเป็นปวดศีรษะไมเกรนมากกว่าผู้ชายถึง 3 เท่า เกิดจากอะไร อันนี้ก็คือเกิดจากฮอร์โมนเพศเป็นหลักนะครับ ในผู้หญิงเองจะมีฮอร์โมนเพศที่เขาเรียกว่าเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะฮะ ตัวเอสโตรเจนเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงมีอาการปวดศีรษะไมเกรน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีรอบเดือน เพราะว่าอะไร เพราะช่วงที่มีรอบเดือนเนี่ยฮอร์โมนจะมีการขึ้นหรือลงค่อนข้างเยอะนะฮะ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเองจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะไมเกรนขึ้นมาได้ แล้วอาการปวดศีรษะจะมีความรุนแรงมากกว่าในช่วงปกติ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของปัจจัยกระตุ้นไมเกรน เช่นอะไรบ้าง อากาศร้อน แสงแดดนะครับ อากาศที่เปลี่ยน เช่นช่วงที่ฝนตก อาหารก็เป็นจุดสำคัญที่เราเจอได้บ่อย เช่นอะไร อาหารที่ใส่ผงชูรส อาหารหมักดองนะครับ อาหารที่มีสารไทรามีนสูงนะ ซึ่งพวกนี้เราอาจจะได้เจอในพวกชีส อาหารที่เรามีการ process food ต่างๆ ไส้กรอก แฮม อาจจะมีสารกันบูด พวกนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดไมเกรนได้ เครื่องดื่ม พวกชา กาแฟ เบียร์ ว่าเหล้าต่างๆ ดังนั้นในคนที่ทราบว่ามีปัจจัยกระตุ้นอะไร พยายามหลีกเลี่ยง การปวดศีรษะไมเกรนก็มักจะดีขึ้น ถ้าเราหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นพวกนี้ การรักษาไมเกรนในปัจจุบันเราพบว่ามีสารสำคัญตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า CGRP สาร CGRP เองเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบข้างในสมอง แล้วก็เป็นตัวทำให้เกิดลักษณะอาการปวดที่เป็นไมเกรนขึ้นมา ดังนั้นการยับยั้งสาร CGRP จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้คนไข้ไมเกรนเนี่ยมีอาการปวดศีรษะที่ลดลงอย่างชัดเจน รวมทั้งยังเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนไข้อีกด้วยยารักษาไมเกรนในกลุ่มใหม่นะฮะซึ่งเป็นยาต้านสาร CGRP ข้อดีมีอะไรบ้างครับ อันแรกเป็นยาฉีดใต้ผิวหนัง ซึ่งเราอาจจะคิดว่ามันเจ็บไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวยาเองเขาจะมีปากกานะครับซึ่งเป็นเข็มขนาดเล็กมาก ซ่อนอยู่ในตัวปากกาเอง วิธีการใช้เราก็แค่กดลงไปกับผิวหนัง แล้วก็กดปุ่ม อันที่ 2 ยามีฤทธิ์1เดือนนะฮะในความหมายก็คือว่าคุณไม่ต้องกินยาทุกวันนะฉีด 1 ครั้งยาอยู่ได้ 1 เดือนอันที่ 3 ยามีประสิทธิภาพในการลดอาการปวดศีรษะไมเกรนได้นะฮะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนไข้ที่มีอาการปวดไมเกรนแบบเรื้อรังก็คือเป็นมากกว่า 15 วันต่อเดือน หรือในกลุ่มคนไข้ที่ ไม่สามารถใช้ยาในกลุ่มอดีตได้นะครับ หรือคนไข้ที่เคยใช้ยามาแล้ว แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จในการใช้ยา พวกนี้เนี่ยหลังจากคนไข้เปลี่ยนมาใช้ยาในกลุ่มใหม่ ซึ่งเป็นยาต้านสาร CGRP คนไข้สามารถลดอาการปวดศีรษะไมเกรนลงได้อย่างมีนัยสำคัญนะฮะ ข้อสุดท้ายก็คือว่าตัวยาเองเนี่ยจะมีการตีกันกับยาอื่นต่ำมาก แล้วก็มีผลข้างเคียงน้อยมาก ดังนั้นยาในกลุ่มนี้จึงเป็น New Era ของยารักษาไมเกรนนะครับ